ต่อไปจะเป็นการขับร้องสรภัญญะ โดยคุณแม่จู บัวสระ
ป้าติบัด
เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังครับ
โอ้ลูกแม่เอ๋ยอย่าละเลยการทำทาน วันนี้โยมพาบานทานป้าทานปล่อยแม่มา เพื่อได้รับบุญกุศลขอให้ลูกจงทำบุญ ตั้งแต่เจ้าเพิ่งเกิดแสนประเสริฐแม่ดีใจ โอบล้มเลี้ยงเจ้ามาจนเติบใหญ่ได้เป็นนาย ลูกเอ้ยอย่าเบียนายพ่อและแม่จะคอยทาง เห็นแต่คนทั้งหลายเข้ามายายห่อเข้าน้อย คอยลูกยิงและลูกชายมองหาช้างไม่มีเลย เหลียวหาก็ไม่เห็นหรือจำเป็นอย่างไรนา เพื่อนเขาได้เต็มกาตาแม่นี้นาไม่ได้เลย ลูกเอ้ยจงสงสารดวงวิญญาณแม่นี้นา แทนบุญคุณของมันดาและมันดาได้เลี้ยงมา เข้าปั้นเพียงเล็กน้อยสาลาน้อยจงทำบุญ ทำบุญนาลูกนา แม่คอยท่าถูกเวลา ทำบุญแต่พระสงฆ์ดวงวิญญาณแม่ได้รับ ลูกเอ้ยแม่ละก่อนแม่ขอไว้พรให้ลูกโชคดี ขอจงมีความสุขขีสวัสดีทุกท่านเถิด